ยาวนั่นไงว่าแล้วโตไปมันต้องมี
เฮ้ยตัวนี้มันกว้างดิ เฮ้ยพี่การพี่การเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งให้พี่การมาถ่ายตรงนี้ก่อน ยังยาวอ่ะ
เอ้าไอ้มิกแล้วตัวตก
เฮ้ยไม่ไม่ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลย
แล้ว อู้สองคู่
นี่นี่
สามคู่
ฮะ
นี่ไงนี่ไง เข้าไปเอาเข้าไปรับ
โอ้มึงตัวเที่ยว
ไหน มาดูตรงมือหน่อย เออ ใส่ไปเฮ้ยตกตก
ไอ้ตกตก
ไอ้มิกตกตกมิ
แล้วตกแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
กตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอามานี่เอามานี่เอามาเกาะเสื้อไว้
ตกแล้วตัวนึง
ตกใส่กระบาล
หัวเองอะบนหัวเองอะ บนหัวเองอะ
เฮ้ย
ไม่ดูเลย
<laughs> นุ่นไม่เท่งงอมาได้อะฝั่งนู่นอะ
อือเรียบร้อย
เออ
เอออยู่ไปมุกนี้อืมตกใส่หัวแม็กกี้ อร่อยแล้วแม็ก
เออหัวกู
เอา
ตัวเมียช่าง
แบบนึง มางัดกันอุ้ยเหี้ยหัวตัวเมียไอ้สัส
มาหาหาอะไรมาใส่ไหม
การตัวข้างในอ่ะ
ตามกันเลย
เตะเตะหานั่นเอาไม่ได้
โอ้
โอ้นั่นแหละเอาได้
เมียตกไม่เป็นไร
อืมใช่เราเร็วๆ
ตัวเมียมันอ่อนแรงจูบมันจนอ่อนแรง
นี่เนี่ยแต่หานี่มันยังใหญ่
พี่มีครับ
แต่เอาไม่ได้ไอ้เหี้ย
ใหญ่ขนาดไหน
โคตรใหญ่อ่ะ
อ่ะเองจับเขาไปใส่ต่อ
มัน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 หันเขาขึ้นไปแล้วแต่ถ้ามันหันเขาลงมา ตัวที่เฮียโจทำหล่นเฮีย
ปลายมันหัก
มันไปทำเฮียอะไรมาวะ ว่ามันมันมันขูดพื้นหรือเปล่าไม่งั้นมันก็สู้กันอะ
มุดดิน มุดดินแล้วไปโดนหิน
เองมารอหน่อยดิ เฮ้ย ใครก็ได้ไปจับไม้หน่อยดิไม้ตรงฝั่งเนี้ย มิกเองได้ไหม จับไม้ให้มันเอียงมาฝั่งเนี้ย เออ เฮ้ยยาวยาวอยู่ยาวอยู่ ใจเย็น
เอางัดเลยไอ้เหี้ย
ตกแล้ว
ตกใจหมดเลย
กูเกือบเหยียบอีเหี้ย
เอา
เออ
ใส่